อ่าก็สวัสดีพี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอีกเช่นเคยนะครับ ในเช้าวัน เสาร์นะครับ ก็ไม่เช้าแล้วก็จะเที่ยงแล้วนะครับ พอดีก็เพิ่งเลิกงานมานะครับ ช่วงนี้ก็ผมไม่ได้ลงเลยนะครับ เว้นมาหลายวันแล้วนะครับ ก็คลิปล่าสุดก็มีปิดไป หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะมีปิดสมเด็จแล้วก็ อ่าอีกชิ้นสองชิ้นนะครับ มีปิดไปนะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้จะเอาอะไรมาถ่ายดีนะก็เอาของเก่า นั่นแหละมาถ่ายนะครับ พอดีเมื่อ เมื่อวานนะมีพี่ๆมาเม้นถามว่าเต่าเนื้ออะไรนะครับ ไอเต่าองค์นั้นก็ในคลิปปิดไปแล้วนะครับ เหลือแต่ตัวนี้นะครับเป็นเนื้อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเรียกว่าเนื้ออะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เหลือแต่เป็นองค์นี้พิมพ์นี้นะครับ นี่ไอเนื้อ แบบออกสำริดนั้นปิดไปแล้วนะครับ โลหะผสมเป็นเนื้อทองเหลืองอะไรประมาณนี้มั้งเนี่ยผมก็ไม่เป็นเหมือนกันหนักนะครับ มีน้ำหนัก ขนาดบูชานะครับ เต่าก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อ่ามาเริ่มที่องค์แรกนะครับ เป็น รูปหล่อนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เก่าๆนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ลงไว้ มีคนมาถามเหมือนกันนะครับ ก็แต่ยังไม่ได้ปิดนะครับ ยังไม่ได้ปิด เปิดไว้ไม่แพงนะครับ ตะไบข้างเดียวหรือเปล่านะครับ เหมือนมีฝั่งเดียว นะครับ อยากรับชมองค์ไหนเพิ่มเติมนะ อยากจะให้ถ่ายรูปก็ ทักมาบอกได้นะครับ วันนี้มีมาไม่กี่องค์ อันนี้ก็หลวงพ่อพรหมนะครับ คลิปที่แล้วถามกันเยอะมากนะ ผมก็เปิดไว้ไว้ไม่แพงนะ เปิดไว้พัน เจ็ดพันแปดสองพันบ้างอะไรนะ ก็ ไหวเท่าไหร่ก็ลองต่อรองราคามาได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขา เล่นกันประมาณไหนนะ ผมก็เปิดไปตามราคาทุนที่ได้มานั่นแหละนะครับ เนี่ยคมๆเลยนะ ต่อมาเป็นพระสมเด็จกันบ้างนะครับ นี่องค์นี้ก็ ถามนะครับ พี่ๆฮิตถามกันอีกแล้วนะครับ ก็สภาพ นะครับ เนื้อเขาก็ใช้ได้นะครับ มีความ เก่าแตกนะครับ ไม่ใช่ปาสเตอร์แน่นอนนะครับ ไม่ใช่เรซิน นะครับ ต่อมานี่ก็เป็นของใหม่นะที่ได้ที่ได้มานะครับ ก็ เป็นสมเด็จอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แปลกๆนะฮะ เนี่ยข้างหลังเป็น เหมือนเป็นภาษา อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรหรือว่าเขา รุ่นอะไรสร้างใหม่ก็ไม่รู้นะครับ มีพวก เม็ดทรายนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ อยากชมรูปก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ซูมใกล้ๆไปเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ของเก่านะ อยู่ในสภาพเลี่ยมนะครับ เลี่ยมกรอบแบบนี้ก็คลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับรับชมและชื่นชอบนะครับ นี่กรอบก็สวยงามนะครับ ต่อมาเป็น หลวง อ่า เขาเรียกอะไร หลวงปู่ อ่า ปู่เทพเหรอ โลกอุดรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เก่าๆนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ มันก็ได้มาใหม่ นะครับ ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ก็ อุดหนุนได้นะครับ นี่เต่านี้ก็ชื่อที่ผมตีไว้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ก็ ถ้าเต่าแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาตีเป็นหลวงพ่อเงินหรือหลวงปู่ศุขหรือว่าสำนักไหนนะ ผมก็แต่ผมเดาว่าน่าจะหลวงพ่อเงินแหละ นะครับ เป็นขนาดบูชานะครับ ขนาดเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ต่อมาเป็นตะกรุดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวง ทบหรือว่าอะไรผมก็จำไม่ได้ว่าเจ้าของเขาตีเป็นอะไรผมก็ลืมไปแล้วนะครับ เจ้าของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาก็ตีมาแบบพื้นที่มั่วๆเลย นะครับ พับอย่างนี้ก็ น่ามีไม่กี่สำ สำนักนะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ก็แบ่งมาจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ แบ่งมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ดูเนื้อ ความเก่าของโลหะนะ บางทีอาจจะเป็นพิมพ์แปลกนะครับ อย่างว่านะรุ่นตอนนั้นก็เกิดไม่ทันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีพิมพ์อะไรกันบ้างนะครับ แต่ดูแบบ เนื้อหานะครับเนี่ย เนี่ยความเก่าของโลหะ นะครับ ต่อมาเป็นลูกอมก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เมกะสิทธิ์นะ ผมว่าว่าน่าจะเป็นเมกะสิทธิ์นะครับ มีจานด้วยนะครับ มีเป็นจานนะครับ จะเห็นเส้นจานอยู่ ต้องเป็น อ่าขออภัยนะน่าจะเป็นแบบเครื่องราง วัดอนงหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ ต่อมาเป็นสังกัจจายนะครับ ยืน นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าอุ้มบาทหรือว่าอุ้มพุงนะครับเนี่ย นะครับ ก็ เป็นพิมพ์แปลกๆนะครับท่านใดที่เข้าชื่นชอบ ขออภัยนะครับถ้าไปไวเพราะว่าบางชิ้นผมก็เคยเอาลงไปแล้วนะพี่ๆอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับเผื่อแบบวันนี้ใครเข้ามาดูแล้วนะเห็นอยู่นานแล้วอาจจะ ปิดให้ผมก็ได้นะครับ นี่พระปิดตานะครับอันนี้ก็ได้มาคู่กับเนื้อ อ่า ไอ้ทองแดงที่ว่าจะกลายสำริดแล้วนะครับนี่เป็นเนื้อเป็นเนื้อเงิน สำริดหรือเปล่านะเนื้อเงินสำริดหรือว่า อะไรก็ผมไม่แน่ใจเนื้อเขาเหมือนกันนะครับ พิมพ์นี้สวยมากนะครับ นี่แล้วก็เป็นเนื้อเงินขาวอย่างนี้ด้วย พระปิดตานะครับน้ำหนักใช้ได้นะครับ ก็ได้มาจากตลาดของเก่านี่แหละนะครับ ก็เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ นี่องค์นี้ก็มีพี่ๆมาต่อแล้วนะแต่ว่า แหมราคายังไม่โดนใจกันนะครับ ท่านใดที่อยากจะชมรูปเพิ่มเติมใกล้ๆก็ทักมาได้นะครับ ต่อมาเป็น ชินราชนะครับ นี่น่าจะเป็น หลวงพ่อเพชรชินราชอะไรประมาณนี้นะครับ ชินราชแหละ นี่ก้นนะครับธรรมชาติเลย ท่านใดที่เข้าชื่นชอบนะครับเนี่ย ดู น่าจะ เห็นมวลสารนะสีทองชัดเจนนะครับ เปิดไว้ไม่แพงนะครับชินราช ต่อมาก็เป็นพระกิ่งนะครับ พระกริ่ง เนื้อสุดยอดนะครับ วันนี้ก็เหมือนกิ่งจะเงียบๆนะครับ อย่างว่าของเก่าก็ กิ่งอาจจะ ตายได้เป็นธรรมดานะครับ มีจานก้นนะครับ ปั๊บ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 ก็สิบนาทีแล้วนะครับ ขออภัยนะครับถ้าถ่ายนานเกินไป ต่อมาเป็นปิดตานะครับสำนักสะพานสูงนะครับนี่แบบนี้ สวยๆอีกหนึ่งองค์นะครับ สายปิดตาจริงๆผมก็ขายไม่ค่อยเก่งหรอกพระปิดตานะครับนานๆทีจะขายได้นะครับ ไม่ค่อยมีพี่ๆ เอฟ ซี เป็นพระ สายปิดตาพวกเครื่องรางเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่พี่ๆก็จะไปทางสมเด็จกับรูปหล่อพ่อเงินมากกว่านะครับ นี่ก็เป็น พระปิดตานะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อกระดูกสันสันนิษฐานว่าเป็นเนื้อกระดูกอ่าเมื่อครั้งที่แล้วที่ว่าอาลงนะครับ แป๊บเดียวสิบนาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว หมดละเหลือองค์สุดท้ายนะครับ ก็เป็น พระสมเด็จนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับพอดีก็ได้มาเขี่ยกองมานะครับได้มาหลักร้อยนะครับ แต่ก็อาจจะขาย หลักพันนะครับ แล้วแต่ราคา เปิดผมนะครับ เห็นแปลกๆดีนะครับ ผมรู้ว่ามีเป็นพิมพ์มาตรฐานเขาหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามามารับชมแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามามารับชมครับ ขอบคุณครับ